หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่สดสดร้อนๆเลยกับคันนี้นะคะโตโยต้าตัว Revo ของเราหายากมากๆนะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆคันนี้เป็นรถ turn ค่ะเป็นรถบ้านแท้ๆมือเดียวเลยนะคะใครมองหารถสวยสภาพดีสี่ประตูเกียร์ manual ปี สองพันหกจุดสองพันเจ็ด นะคะบอกเลยสภาพนี่คือแรกเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยกับตัว Revo คันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์นะคะตัว ดี โฟร์ ดี แล้วเรียบร้อย สามจุดศูนย์ ตัว E ค่ะใครมองหานะราคาดีมากเลยนะคะเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคันนี้นะคะขออนุญาตนะคะเป็นซื้อสดตัดสดเท่านั้นอยากได้รถสวยสภาพดีนะคะอยากได้รถสี่ประตูที่เป็นรถเดิมๆรถบ้านๆคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนี่เป็นสภาพแรกรับเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดแต่ถ้าชอบถ้าสนใจนะคะทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะดูคลิปเต็มให้จบนะคะข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทักแชทและ add ไลน์นะคะเป็นเบอร์เดียวกันแค่ save เบอร์นะคะไลน์ก็ขึ้นแล้วอย่าลืมนะคะทักเข้ามาได้เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยนะคะดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ นะคะ แล้วก็ช่องอิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์นะคะ ติดตามไว้ทั้งสองช่องได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ มีรถสวยเพิ่งเข้ามาใหม่ เพิ่งเข้ามาเมื่อช่วงบ่ายนี้เองนะคะ กับ โตโยต้า สี่ประตูของเรา คันนี้ตัว Revo นะคะ เอาโทษทีเป็นตัว Vigo นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว E เลย ตัวรองท็อปเลยนะคะ แล้วก็ได้รถปี สองพันหก แต่จดทะเบียนปี สองพันเจ็ด ถือว่าได้ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งปีนะคะ แล้วยังเป็นเครื่องยนต์แบบ ดี โฟร์ ดี ให้แล้วเรียบร้อย ตัวโฉมนี้นะคะ เป็นโฉมมีจมูกแล้วเรียบร้อยค่ะ ใครมองหารถสภาพดีๆนะคะ ราคาเหลือเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ทักแชทและ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ย้ำเบอร์ทวนเบอร์อีกทีนะคะพี่ขา ศูนย์ เก้า แปด ค่ะ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้นะคะ save เบอร์ไว้ได้เลยนะคะ ทักเข้ามาได้เลย เพราะว่า save ปุ๊บไลน์ขึ้นปั๊บ ทักแชทหาเซลล์อิ๋วได้เลยนะคะ หรือใครนะคะต้องการจะมาชมในส่วนของสภาพรถนะคะ มาทดลองขับนะคะ ยินดีนะคะ เรียนเชิญได้เลยกับบริษัทเพชรยนต์นะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ อยู่มีนบุรีนะ กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้น ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้นะคะ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยนะคะ หรือถ้ามาไม่ถูกค่ะ ติดต่อเข้ามาอิ๋วส่ง location ให้นะคะ ไม่ต้องห่วงรถที่นี่บอกเลยมีมากกว่า สี่ร้อย คัน แต่คันนี้ราคาดีรีบมาอัปเดตให้พี่ๆได้เห็นกัน มาเริ่มต้นนะคะ นี่เป็นสภาพแรกรับเข้านะคะ เป็นรถบ้านนะคะ เจ้าของเอามาขายเอง เอามา turn เองค่ะ เอามา turn เป็นกระบะเหมือนกัน แต่เป็นปีใหม่ขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราจะได้สี่ประตูเป็นเกียร์ manual คันนี้นะคะในราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะ รถที่นี่นะ มาไวแล้วก็ไปไว เพราะฉะนั้นถ้าเห็นคลิปแล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นี่ให้เห็นแบบสภาพนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้าค่ะ สีดำดุดันนี่คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้โดนน้ำยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ให้เห็นเลยว่าเนี่ยรอยหินรอยสะเก็ดหินนี่ขนาดปี สองพันเจ็ด นะ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างที่จะดีป้ายทะเบียนนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องห่วงเลยนะคะด้านหน้าตัวของไฟตัวของโคมนะคะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวคราบเหลืองคราบใดอ่าคราบไอ้น้ำไม่เห็นเลยนะคะคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะนี่สวยมาก อ่าติดอ่าคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะฟิล์มใช้งานได้ปกติเลยนะคะรุ่นนี้ตรงรุ่นนะคะ Hilux นะคะ Vigo สามจุดศูนย์ เครื่องยนต์แบบ ดี โฟร์ ดี ได้เครื่องดีได้เครื่องเดิมนะคะถือว่าสวยมากๆยางอ่าในส่วนของด้านล่างตัวยางเดี๋ยวดูก่อนนะคะเป็นยางปีอะไรยางขอบสิบเจ็ดนะคะคันนี้นี่สวยมากได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยสี่เส้นไม่ต้องห่วงตัวโช้คเบ้าโช้คเนี่ยไม่มีคราบเหลืองไม่มีคราบไอ้น้ำใดๆทั้งสิ้นแล้วในส่วนของตัวบันไดข้างกาบข้างค่ะไม่แตกไม่หักไม่บิดไม่เบี้ยวนั่นแสดงว่าคันนี้เจ้าของนะคะใช้ดีค่อนข้างที่จะดูแลดีนะคะสบายใจได้เนาะเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่าในส่วนของตัวเบาะนะคะตัวเบาะด้านในนะคะมีการหุ้มนะคะมีการหุ้มตัวหนังอ่าตัวเบาะมาให้นะคะอันนี้ถ้าลูกค้าไม่ชอบนะคะเดี๋ยวทำการเอาออกให้เนาะถ้าไม่ชอบเดี๋ยวทำการเอาออกให้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะตัวเครื่องนะคะไม่มีปิดไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะทำความสะอาดให้ด้านบนไม่มีรอยยันนะคะไม่มีรอยอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันคันนี้ไมล์อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะถือว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยนะ เมื่อมาเฉลี่ยนะคะรถประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปีนะคะอ่า เมื่อมาอ่าโทษทีรถประมาณสิบเอ่อ สิบเจ็ด ปีนะคะรถประมาณ สิบเจ็ด ปีใช้งานแบบถือว่าน้อยมากเลยนะคะถือว่าแบบเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะโอเคดูแลดีนะคะประตูนะคะเห็นไหมคะเม็ดอาร์คนะคะตัวน็อตหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคันนี้นะคะต้องขออนุญาตลูกค้านะคะต้องซื้อสดเท่านั้นนะคะเนื่องจากนะคะปีค่อนข้างที่จะลึกเนาะจัดไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะยากนะคะหรืออาจจะจัดไม่ได้เลยเพื่อความสบายใจซื้อสดดีกว่าค่ะไวดีนะเรื่องแวตเรื่องอะไรมาคุยกันไม่ต้องห่วงคันนี้เป็นรถด้านแบบเป็นรถบ้านนะคะรถมือเดียวไม่มีแวตค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะเดี๋ยวทำให้จัดให้ในส่วนของสภาพด้านหลังค่ะตัว liner นะคะให้ดูอย่างนี้เลย อ่าเนี่ยตัว liner นะคะตัว liner liner แท้ๆเลยนะคะแล้วก็ตัวในส่วนของตัวฝาท้ายนะคะใช้งานได้ปกติแล้วคันนี้นะคะบอกเลยนะสภาพแบบอือถ้าเอาไปทำเอาไปเอาไปปรับสภาพนะคะเอาไปเก็บงานเอาไปสปาเบาะเอาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าคันนี้ว้าวเลยนะคะราคาไม่ถึง สองแสนว้าวเลยได้สี่ประตูอีกต่างหากนะคะสำหรับแต่ก่อนเนี่ยนะคะต่อให้เป็นนะคะมือสองนะคะก็ยังอยู่ที่ สี่ห้าแสนนะแต่รุ่นนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโอกาสดีของเราแล้วได้อ่า แสนแปดแสนแปดเท่านั้นได้แสนแปดเท่านั้นลองทักเข้ามานะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยอยากให้ได้นะถือว่าโอเคเลยนะคะในส่วนของกุญแจนะคะเดี๋ยวด้านในเดี๋ยวเปิดให้นะคะเปิดให้ดูเนี่ยปรับกระจกทุกอย่างนะคะควบคุมเป็นระบบไฟฟ้านะคะเราดูแลทำความสะอาดทำความสปาเบาะให้นะคะคันนี้ปรับเบาะยังเป็น manual อยู่นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แล้วแหละนะคะนี่สตาร์ทนี่ครั้งเดียวติดเลยนะคะไมล์แท้ๆเลยสามแสนหกหมื่นอ่ะสามแสนหกหมื่นเก้าพันโลนะคะโทษทีหน้าจอเจ้าของติด Android มาให้แล้วเรียบร้อยตัวแอร์เป็นแอร์ manual ค่ะนะคะคันนี้ เกียร์ห้าเกียร์นะเกียร์ห้า speed นะคะถือว่าโอเคถือว่าว้าวเลยนะคะ ถือว่าพอใช้นะคันนี้ถือว่าพอใช้เพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้รีบทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะเพิ่มเติมอ่ะเดี๋ยวในอ่าเดี๋ยวเราอ้อมไปสู่ไปดูในส่วนของด้านหน้านะคะสภาพเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงแต่คันนี้ มีเพียงหนึ่งคันเท่านั้นเชื่อเลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานถ้าเห็นคลิปแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสอบถามรายละเอียดรีบเลยนะคะปรึกษาครอบครัวได้ต่างจังหวัดซื้อได้ค่ะอาชีพไหนก็ซื้อได้ไม่ต้องห่วงคันนี้เดี๋ยวอิ๋วส่งรถสไลด์ให้เลยนะคะตัวเล่มพร้อมโอนอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าชอบนะกดติดตามช่องไว้ให้อิ๋วด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเวลามีรถสวยๆเกรด เอ นะคะเวลามีรถสวยๆราคาดีๆคันนี้เข้ามานะคะอย่างเช่นคันนี้เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้โดนน้ำยังไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งสิ้นเพิ่งมาจอดใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะนี่แบตเตอรี่ เริ่มต้นจากแบตเตอรี่เลยนะคะเจ้าของเนี่ยเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะสตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนะคะถือว่าโครงสร้างค่อนข้างที่จะเดิมนะคะไม่มีเปลี่ยนโครงเปลี่ยนคานมาตัวเบ้าไฟนะคะยังเดิมๆอยู่เลยนะคะมีโลโก้ติดอยู่นะคะตัวคานไม่มีตัดไม่มีแต่งเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะเครื่องยนต์แห้งๆเครื่องยนต์แบบ ดี โฟร์ ดี ให้เราเรียบร้อยคันนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะแห้งสนิทเลยแผ่นกันความร้อนค่ะอยู่ครบเต็มแผ่นนะคะฝากระโปรงเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าชอบนะคะคันนี้ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาหาเซลล์อิ๋วได้เลยย้ำเบอร์อีกทีค่ะ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ add เป็นเบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า แปดนะคะเจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่เบอร์นี้เบอร์เดียวทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ